ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือว่า โมโตจีพี ครับประกาศยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาจัดการแข่งขันไทย จี พี ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ออกไปอีก ห้า ปีครับ สองพันยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สองพันสามสิบเอ็ด โดย ซี อี โอ ของ โมโตจีพี ครับ คาเมโล เอสเปเลตา บอกว่าศึกไทย จี พี มีความสำคัญและมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ถูกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด รวมไปถึงกิจกรรมนอกสนามครับที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนมอเตอร์สปอร์ตเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีความสำคัญครับ และมีแฟนๆที่คอยติดตามให้การสนับสนุน โมโตจีพี เป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีศักยภาพที่เติบโตมากขึ้นต่อไปได้อีกครับ โมโตจีพี จึงมีความยินดีอย่างมากครับ ที่ได้ร่วมงานกันต่อกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งร่วมมือกันทำให้อีเวนต์นี้ประสบความสำเร็จอีกครั้ง อ้าว ก็เรียกว่าเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ต่อสัญญากันไป ห้า ปีนะครับ